โอเค ก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม Valsgonz นะครับแล้วว่าวันนี้เรามาอยู่ในเกม Pokemon Brick Bronze ใน Roblox นั่นเองนะครับแม่กลับมาเปิดรอบที่ประมาณ <laughs> กี่ร้อยแล้วก็ไม่รู้นะครับผมแต่มีเลยนะครับเกมดีเกมดังขนาดนี้กลับมาเปิดแล้วผมจะไม่เล่นนะครับผมเกมดีเกมฟรีเกมผิดกฎหมายขนาดนี้ก็ต้องเล่นกันหน่อยนะครับผมไป new game ไปเลยนะฮะ new game ไม่ได้เล่นนานมากเลยผม โอ้นี่ผมเปิดเสียงสุดนะเปิดเสียงสุดแต่ไม่มีเสียงนะอะไรวะ เปิด auto save ไม่เปิดนะเปิด auto save เลยนะ โอเค โอ้คิดถึงจัดนะคิดถึงจัด เดี๋ยวจะขอ เพลงแป๊บ โอเคนะไป ภารกิจใหม่นะไปเอาโปเกมอนตัวแรกของคุณนะอะไรเนี่ยอะไรอะไรเอาข้าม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  แล้วกูจะเรียกโปเกมอนเว้ย เฮ้ยทำไมภาพมันเป็นอย่างงี้วะผมจำไม่ได้นะว่ามันภาพเป็นอย่างงี้นะเมื่อก่อน โอ้ my god ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าจะถึงวันนี้ blah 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 นะไปไปไป ชื่อ speedrun speedrun ไป ไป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  วิ่งวิ่งวิ่งกูจะไปเอาโปเกมอน แล้วจะดูกันนะว่าผมจะเล่นได้สักแบบสักกี่ EP นะก่อนที่เกมนี้มันจะโดน ลงดาบอีกรอบนึง <laughs> ผมจำไม่ได้ว่าเมื่อไอเกมนี้มัน เอาจริงๆนะมันกลับมาเปิดแบบกี่ครั้งกี่รอบเนี่ยไม่รู้เลยนะจริงๆบอกตรงก็คือแบบ หลายรอบมากๆนะครับแบบเยอะมากทำไมกูวิ่งไม่ได้วะเนี่ยอ๋อมันต้องไปเอารองเท้าก่อนใช่ไหมถึงจะวิ่งได้เนาะลืม มันจะมีให้กดข้ามคำพวกนี้ได้นะแม่งอ่านมาเป็นแบบสิบสิบรอบเลย เอาละครับผมนี่คือ สิ่งที่ยากที่สุด ที่เด็กคนหนึ่งจะต้องเลือกนะครับในชีวิต ผมเป็นคนคลาสสิกนะผมเป็นคนคลาสสิกผมขอเอา ชามาเดอร์แล้วกันนะ ชามาเดอร์ไป กูจะ Mega Evolve นะครับ ผมว่า Mega Charizard X หรือไม่ก็ Y มันผมว่าน่าจะเก่งสุดในตัวเริ่มทุกตัวแล้วกันมั้ง ช้าจัด จะพูดอะไรเยอะแยะวะเนี่ยโอ้ มาแล้วนะการต่อสู้แรกนะผมไม่มีเสียงเลย ผมเปิดเสียงเยอะแล้วนะมันไม่เสียงอะไรเลยวะ เซ็ง โอ้โห อีวีใช้นี่ อีวีด้วยนะเท่ จัดไปนะครับผมเอาพ่นไฟไปสักทีดิลูก อาบูมโอ้โหโดนคนเลย เอ้ามันลด defense เราอะนะพ่นไฟไปสักที แอมเบอร์ โอ้โหมันแท็กเกิลทีเดียวเลือดกูเหลือครึ่งหลอดบ้าปะเนี่ย ใช้ขวนไป Dynamax What ไอ้ทำไมผม Dynamax ได้อะ เอ้าตายชามันเดอร์ได้69 XP เอ้า ทำไมเลือดชามันเดอร์กูเหลือ1เอาละครับพี่น้องงงแล้วงง ดูว่าผมจะเจอโปเกมอนอะไรตัวแรกนะครับในถนนหนึ่ง เอ๊ะ ทำไมนี่มาอยู่ ถนนเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไมเลยช่องมาอยู่ตรงนี้ มันก็จะเป็นพวกพิชจี้อะไรพวกนั้นไม่ใช่เหรอวะ What the fuck มัน randomize ปะเนี่ย มันสุ่มปะเนี่ยมันสุ่มปะเนี่ย เดี๋ยวขอดูอีกสักทีนะขออีกสักทีให้มันให้แน่ใจนะ ผมก็ไม่รู้แล้วแหละนะ มันอาจจะปกติเมื่อก่อนมันไม่เจอพวกนี้ในถนนแรกๆนะ ตอนแรกมันจะเจอแค่แบบ พวก นกพิจงพิเจียนอะไรพวกนี้พิจี้อะไรพวกนี้ฮะหนูรัตทุยมัน รัตทุย นะมันจะเจออะไรพวกนั้นนะฮะ Nimble นะ Nimble Dynamic ที โอ้โหนี่ผมโคตร OP เลยเนี่ย นี่มันพลังของตัวละครเอก เวล7แล้วฮะ ก็จะส่งตัวต่อไปมานะวอร์มโพลวอร์มโพล เอาไปเลยนะแม็กแฟร์กัน <laughs> โอ้แบบตัวผมใหญ่จนดูฉากข้างหลังมึงโหลดไม่พอ โอ้ได้มา120เนี่ยชนะแล้วละปล้น เทคนิคหลบหญ้าในโปเกมอนนะเมื่อกี้ ใครเรียก มีบางสิ่งที่รุนแรงร้ายแรงเกิดขึ้นนะผมพ่อกับแม่กูตุยใช่ไหม โอ้ แล้วพ่อกับแม่เราโดนทีม Eclipse ลักพาตัวไปนะครับ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเรียกเป็นทีมมันถึงนำเสนอทีม Eclipse ในช่วงเริ่มต้นเนาะแล้วให้เราไปงมกับทีมแมกมาและไอทีมไฟกับทีมน้ำอ่ะ เพราะเราจะต้องไปต่อเนื้อเรื่องของ เดียวกาไม่ใช่เดียวกา กราดอนนะครับกับไคโอกาหลังจากนี้นะผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงนำเสนอเรื่องทีม Eclipse ตรงนี้นะ เอาจริงๆงงๆนะ เชสมาทาวนะครับเชสมาทาว เฮ้ยนายตรงนั้นน่ะรู้สึกเหมือนจะเป็นคนใหม่เลยนะมาใหม่ใช่ไหม ไป อีนังนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าไงทีม Eclipse นะครับ แต่มันก็จะย้อยสร้อยคอเราไปนั่นแหละนะ นี่มันย้อยสร้อยคอเราไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเพื่อนเราก็จะมาโอ้ยเกิดอะไรขึ้นนะ อะไรนะนางเอาสร้อยคอของนายไปงั้นนั้นเหรอทำได้ยังไงเนี่ยทำไปเป็นรักษาของที่พ่อแม่มึงให้ไว้ดีกว่านี้ไอ้ควาย ผมก็แบบกูยังไม่ได้กดอะไรเลยนะมัน ขอฮิวโปเกมอนก่อนได้ไหมไม่ทัน อ้าวมันจะรออะไรตรงนี้เลยจ้า ผมต้องไปผมจำไม่ได้นะว่ามันไปทางไหนนะแต่ถ้าจำไม่ผิด ถนนเนี่ยน่าจะมีพิกาจูอยู่ นะน่าจะมีพิกาจูอยู่สักกงหญ้าหนึ่งแหละนะจำไม่ได้ โอ้โหนกสองหัวดูเดวเดียว เดวเดียว จัดไปนะแอมเบอร์ สองครั้งน่าจะตุยนะอันนี้มันแพ้ไฟปะเนี่ย อ๋อไม่ได้แพ้เลยมันท่าที่อะไรเนี่ย ทุย ตายนะ critical ติดคริต ชามันเดอร์ได้มา106 XP นะเวล10 Smoke Screen นะโอเค ฮูดฮูดมาส่งฮูดฮูดออกมาวะ เอาแอมเบอร์ป่ะ ทุยเฮ้ย ใช้ท่าอะไรไม่รู้นะเมื่อกี้ไม่ได้อ่าน ทุยไปเลยทุย เฮ้ นะใช้ท่าไม่โดนเรานะเฟล ทุย เอ๋ รู้ใช้คอนฟิวอ้าวชิบหายแล้วจะดีตีโดนตัวเองไหมเนี่ย ถุยถุยไปอยู่นะยังถุยข้างในอยู่ <laughs> ฮูดจบนะฮูดตุย ฮูดมันแค่ง่วงนะฉันไม่ได้แพ้หรอกนะโอเคโอเค โอเคนี่นางนั่นไม่ต้องสู้นะครับเดี๋ยวผมขอเอาโปเกมอน สลับกันหน่อยนะจะได้เก็บเวลให้พิจี้นะครับผม นางก็จะแบบลาบลาลานางเป็นคนจากทีมอีคลิปส์นะครับผมขโมยสร้อยคอเราไปเพราะสร้อยคอเรามันพิเศษนะครับ แล้วก็จะนั่นนี่อะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันสร้อยคอมัน เอาไว้ไปปาใส่หัวเดียวก้ามั้งไอ้เหี้ยแล้วเดียวก้าก็จะออกมาแหวมันจะปาใส่หัวกูทำไมนะครับอะไรอย่างงี้มั้ง ผมจำไม่ผิดนะ ไป พิจี้กลับมา ตายนะครับ อุ้ยโดนกัดโอ้โห ไอ้ยี่ มึงเอานี่เลย Dynamax เลย มึงกัดกูทีนึงเกือบตายขนาดนั้นมึงบ้าปะเนี่ย นี่เนี่ย Max Flare ตายเถอะ มันกัดกูทีเดียวกูตายเลยเนี่ย อ๋อมันใช้ขู่นะมันใช้ขู่ ไป เออ Dynamax ช่วยนะ <laughs> จริงๆไม่ใช่ขี้โกงใช่ไหม พิจี้เวล3นะพิจี้เวล4พิจี้เวล5โอ้โห เซนพันชัมนะ เดี๋ยวเราไปสลับเป็นพิจี้ก็ไม่ต้องสลับแล้วกันนะ โอ้โห17 what the fuck กูรู้แล้วทำไมมันถึงให้ Dynamax มานะมึงบ้าปะเนี่ย แหมเหี้ย ผมรู้แล้วทำไมมันถึงมี Dynamax ไอ้สัส อย่า <laughs> ทำไมมันอยู่อย่างนั้น <laughs> What the fuck เฮ้อ โอเคนะครับเดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มสักครู่นะครับ อู้ปิกาจูโอ้ my god เวล6อย่าตายเด้ออย่าตายนะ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 เออ ไม่ตายเว้ย เลือดเหลืองนะแต่มีลูกเดียวเอาไงดีจัดไปนะครับผม ถ้าไม่ได้มันก็กลายเป็น EXP ให้ชาร์มเดอร์ผมซะเถอะ yes <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ปิกาจูเพศเมียนะครับเพศผู้เมีย โอเคนะครับผมก็เก็บเวลมาประมาณหนึ่งนะครับนิดนึงนะได้มาเยอะพิจี้เวล10ชามาเดอร์เวล14นะครับแล้วก็ได้ปิกาจูมาตัวหนึ่งนะก็ มันเก็บเวลชามาเดอร์หลังจากเวลนี้ก็คือแทบหลอดแทบไม่ขึ้นแล้วนะครับก็ต้องมาจัดการ นะครับจัดการไป พุชี น่านะครับพุชีน่าจัดไปมึงเอาแอมเบอร์ไปเลยนะครับ น่าจะแอมเบอร์สัก 2-3 ครั้งนะน่าจะตาย มึงไบทีหนึ่งเกือบครึ่งหลอดบ้าไปแล้ว จัดไป ใช้ขู่นะครับผมมันใช้ขู่มันขู่ทำไมนะครับไม่ได้กัดหรอก นะจัดไป เดี๋ยวขอสวิชเป็นปิกาจูนะให้มันออกมารับ XP ด้วยนะแล้วก็ผมขอฮิวชามันเดอร์สักหน่อยแล้วกัน นะครับ ไอ้เหี้ยนี่คือ มันปัดมือทีเดียวปิกาจูผมก็น่าจะละลายหายไปกับอากาศแล้วนะเอาจริง คาราเต้ช็อปนะปิกาจูกูไปแล้ว <laughs> ไม่ได้ทำได้ต่อครับไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย จัดไปนะครับไดนาแม็กแม่งเลย เอานี่ไป Max Flare โอ้โหถ้าขนาด Dynamax Max Flare มัน แรงจัด มึงบ้าไปแล้ว ขอ Max Whirlwind นะฮะ โอ้โหเลือดเหลือ2บ้าไปเนี่ย จะไปชนะยังไงครับเนี่ยพี่ ผมได้ออก Max Flare ก่อนโอ้ ได้ออก Max Flare ก่อนเฉยเลยเมื่อกี้งง โอ้โห โอ้โหบ้าบอไปแล้วมาตีทีคือเกือบตาย นี่ขนาดบอสเลย <laughs> บ้า โคตรแรงนะตีโคตรแรงเวลโคตรสูงเลยนะครับผมโอเค ถนนหมายเลข2นะครับผมสวยพี่สวย ตรงนี้น่าจะปีนยังปีนไม่ได้นะ โอเคโอเค อาจจะท้าสู้หรือจ้าน้องสาว โอ้โหทำไมพระอาทิตย์อยู่ข้างหลังกันนะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย Smoliv ไปมันก็เอาแอมเบอร์ไปนะเอาแอมเบอร์ไปน่าจะธาตุพืชไม่ก็ธาตุแมลงนะอย่างนี้แพ้แอมเบอร์จะจัดนะครับ ได้มา133 XP นะครับผมน้อยจัด อย่างนี้ผมจะไปสู้ชนะคนอื่นได้ยังไงเนี่ย ต้องฟาร์มต้องฟาร์มนะต้องไปสู้โปเกมอนป่าเยอะมาก ทำไมมี ถนนหมายเลข3นะโอเคแล้วโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องมาหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เดี๋ยว เรามาเล่นต่อกันใน EP ที่2นะผมอยากรู้เหมือนกันว่าจริงๆผมอยากรู้ว่าผมจะทำ ไอเนี่ยไปได้กี่ EP นะไปได้สักกี่ตอนไม่ใช่เพราะผมขี้เกียจหรือผมไม่อยากเล่นนะแต่เพราะว่าผมอยากรู้ว่ามันจะอยู่ไปให้ผมทำได้กี่ตอนนะครับก่อนที่จะโดนลิขสิทธิ์ปิดไปอีกรอบหนึ่งนะครับก็ โอเคนะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิป ต่อไปนะครับผมไปละบ๊ายบาย